เอาล่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยอยู่ผม LENTHAMAI อีกแล้วนะครับนะก็เราจะมาสอนหาเจ้า สไตล์หรือหมัดต่างๆในเกมนะครับ ที่มีหมดสองอย่างนะคือ ขาดำซันจิแล้วก็ cyborg สไตล์นะครับนะ ซึ่งผมจะสอนหา cyborg ก่อนนะครับ แล้วค่อยสอนหาซันจินะ เนื่องว่าผมมี cyborg อยู่แล้วนะครับนะ เรามารีวิว cyborg กันก่อนดีกว่าทุกคน บอกเลย cyborg ที่ดีมากนะฮะ ก็คือ cyborg เนี่ยมีหมดเอ่อ สี่ skill นะแต่ตอนนี้ใช้ได้แค่สามนะครับนะเรียกว่า R มันกดไม่ได้ไม่รู้เป็นไร skill แรกนะครับนะ E เป็นการต่อยไปฮะ ต่อย barrier ไปนะ damage ไม่แรงมากนะยี่สิบ ยี่สิบ น้อยๆ ส่วน X ฮะ ผมขออนุญาตข้ามไป X เลยกัน X อาจจะเป็นการปล่อยคลื่นกระแสไฟฟ้าไป อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้อาจไม่เห็นผลอะไรมากนะ damage มันไม่แรงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราดู skill Z skill Z เนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรดีแบบ กูจอบอะแม่งโคตรดีไม่รู้อะไรดีกว่านี้ละ นะฮะ อันนี้คือเลือดมันลดน้อย ขออนุญาตเปลี่ยนเกาะไปเกาะทรายเลยกันนะ ยังไงก็ต้องไปเกาะทรายละ ให้มอนตีก่อนกันทุกคน ขออนุญาต คือ skill Z เนี่ยสามารถ heal ได้ทุกคนดูนะ อ่ะดูนะ ซ่อนตัวเอง ปึ๊บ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 เห็นไหมเลือดจะขึ้นเร็วขึ้นนะนะ อ่ะ อันนี้เห็นแล้วว่าเลือดมันขึ้นช้าๆนะ แต่ถ้ากด Z ฮะ เลือดจะเร็วขึ้นนะครับ <coughs> โอ้ย <coughs> ขอทุกคนพอดีป่วยไม่หายนะ ก็จะทำให้เรานะฮิวเลือดเร็วขึ้นนะครับนะจากการใช้ skill Z ของ cyborg เนะ ยิ่งถ้าเราอัพเอ่อ strength นะครับ มันก็จะฮิวเลือดแรงขึ้นนะฮะประมาณนี้นะครับ เอาละเราสอนหาเลยดีกว่าทุกคนนะครับนะว่าหาไงนะครับ อย่างแรกเราต้องมีคือ Desert Gem นะครับนะก็ ให้ทำการตีอนุบิสฮะอ่าเหมือนเดิมเลย ก็ทำการตีอนุบิสเนอะหากุญแจจากด้านล่างนะบอสด้านล่าง คือบอสปูด้านล่างเลยเมื่อกี้นะด้านล่างเมื่อกี้เลยนะครับ ให้ทำการเอากุญแจมาเสกบอสเนอะ อืม อ่ะผมมีกุญแจแล้วนะก็ทำการหยิบมาฮะ ปึ๊บหยิบมานะแล้วก็ตีปั๊บตีบอสนะฮะก็จะมีการ drop เอ่อ gem นะคือ gem เนี่ยจะหายากสุดนะคือ สามเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เราหาเสร็จแล้วนะครับนะ ให้เราไปที่เกาะลิง พอสมมติได้ gem แล้วอ่ะไปเกาะลิงก่อน ไปเกาะลิง เพื่อไปเอาเหล็กนะครับนะเอาเหล็ก อ่ะเหล็กก็สามารถเอาจากลิงนี้เลยนะครับนะ มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้ iron นะ อ่ะประมาณนี้ ถ้าเราได้ สมมุติถ้าได้ iron แล้วนะครับนะ ให้เราทำการไปที่เกาะนี้เลย นะครับ เกาะที่เราไว้สุ่มผลปีศาจอ่ะ เอ้ย เกาะที่เราตีโรงงานอ่ะนะครับนะ ไม่ใช่เกาะแล้ววะ warp warp ได้ยัง ยังนะ cooldown ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดรัวๆ มัน set cooldown อยู่นะ อ่ะ อันเนี้ย Haunted City นะ มาเลยนะครับนะ ให้เรานะครับเลี้ยวซ้ายทุกคน ทำการเลี้ยวซ้ายไปฮะ อืม ตรงนี้ อ่ะจะมีตรงนี้ให้เราตีอยู่ก็คือตีไปเลยนะครับตีบอสตัวนี้ไปเลยนะครับจะมีการ drop สามเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อ drop เอ่อเกลียนะครับนะเป็นอ่า cyborg นะ อ่ะประมาณนี้พอครบแล้วนะครับให้เราด้านหลังทุกคน นี่เลยปึ๊บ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  ไว้ ส่วนเอ่อถ้าใครถามว่า skill อันเนี้ย skill R เป็นอะไรนะครับก็คือ Heavy Smash คือทุบพื้นนะทุกคนนะฮะนี่จะสามารถทำจากตรงนี้นะทุกคนนี่กดไปเลย นะฮะก็จะใช้เงิน สองแสนห้าหมื่น นะ iron แล้วก็ใช้ ทาริไซ gem อะแล้วก็ mechanic gear นะเป็นเกียร์รูปร่างเกียร์นะครับนะซึ่งสามารถตีบอสได้นะ ก็ถ้ากดซื้อครับเราก็ได้สไตล์นี้มา ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าถ้าเปลี่ยนสไตล์มันจะหายหรือเปล่านะครับนะ ต้องทำใหม่หรือเปล่านี้ไม่แน่ใจเนอะ เอาละไป ต่อไปในส่วนของซันจิกันดีกว่า สำหรับซันจินะครับจุดทำจะอยู่จุดแรกเลยนะครับนะอ่ะถ้าใครสังเกตนะจะอยู่ด้านนี้เนาะ ให้เราครับมาอยู่หาซันจินะซันจิบอกว่าต้องการ food นะครับนะก็ สับ food นะหาจากไหนให้เรา ไปเกาะ อ่าคูดาว นี่ตัว ให้เรานะไปเกาะ เขาเรียกก่อนนะลืมละชื่ออะไรวะ อ๋อนึกออกแล้ว เฮ้ยขออนุญาตหา ไปเกาะจุดสลัดใช่ ไพเรต ให้เรานะไปตีบอส ซึ่งบอสเนี่ยจะ drop ในส่วนของข้าวมานะครับนะอ่ะอันเนี้ยคือนี่เลย drop ข้าวมานะครับนะก็ให้ทำการตีบอสไปทุกคนโอกาสประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถามว่าฟาร์มยากไหมไม่ยากทุกคน เอฟ เค ตีได้ บอสมันเกิดเร็วอ่ะ มันไม่ได้แบบรอประมาณตัวหนึ่งสิบนาทีเนี่ย ประมาณนั้น มันเลยหาง่ายนะครับนะเสร็จแล้วนะครับให้เรานะครับกลับไปเกาะเดิมไปหาซันจินะ ให้เราไปหาซันจิ ผมมีอยู่แล้วเดี๋ยวผมใช้ดูนะ เกาะแรก ผมมีข้าวแล้วผมจำได้ผมหาไว้อยู่ ปึ๊บข้าวจะอยู่ใน item เลื่อนลง เอ่อ fat rice นี่เหรอ rice ข้าว นะครับ รูปร่างข้าวจะประมาณนี้ทุกคน เอ่อขออนุญาตเปิด นี่ เอ่อไว้ตรงนี้กัน นี่เลยนะครับนี่ข้าวนะ ใช่ทำไมมันบั๊กไม่เห็นวะเออช่างมันเถอะทุกคนให้เราก็กูกดคุยกับซันจิไปนะครับนะ เราก็เสียเงินห้าหมื่นด้วยเนี่ยจานโหลดแล้วนี่เลย กดคุยไปฮะนี่ เราก็ใช้เงินอีกห้าหมื่นนะครับนะ อ่ะไป เดี๋ยวผมค่อยไปหาเอ่อหุ่นยนต์ใหม่แล้วกัน ให้เรานะกลับไปที่ Pirate ฮะ และให้เราเดินตรงนี้ทุกคนเฟิร์บ มันจะมีมอนลับซ่อนอยู่มันมีมอนซ่อนอยู่ตัวหนึ่ง เป็นกุ๊กซ่อนอยู่ตัวหนึ่งตรงนี้ นี่เลยให้เรากดคุยไปฮะ เราก็ได้ส่วนของ Flame Step มานะครับนะอ่ะก็คือเอ่อซันจิแหละขาไฟนี่เองนะครับนะ ขาไฟมีแล้วทุกคนมีทั้งหมดทั้งหมดสาม skill นั่นมันน้อยกว่าเอ่อ robot ประมาณ เออ cyborg เลยประมาณ skill เดียวนะ สำหรับ skill ไม่มีแล้วทุกคน skill Z ฮะ Cooking Bullet เป็นการเตะรัวนะครับสไตล์ซันจิ skill R นะครับเป็น Table สกิล E ฮะ low kick เป็นการพุ่งไปเตะด้านหน้า อ่ะ เอาใหม่ เดี๋ยวเราลองให้ดู พุ่งไป นี่ เป็นติดขาไฟด้วยนะครับนะ ปึ๊บ อันนี้ก็หมุนหมุนติ้วติ้วติ้วขาไฟ ประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับวิธีการทำขาซันจิ เอ้ย หมัดเดี๋ยวเขาเรียกว่า เอ่อ สไตล์ เออ สไตล์ สไตล์การต่อสู้นะครับนะ มีซันจิกับโรบอทเนี่ย เดี๋ยวจะลองอะไรบางอย่างทุกคน ว่ามันเปลี่ยนได้หรือเปล่านะ ขออนุญาต ขออนุญาตกลับไปหาตัวเดิมๆ ตื้อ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 ขอให้เปลี่ยนได้ เครียดหาใหม่ ปึ๊บ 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 อ่า เรียบร้อย เฟิบลงมา โอ้ย นี่ไง ปั๊บ ได้ปะโอ้ ได้ เยี่ยมทุกคน ก็คือว่าถ้าเราทำไปแล้ว เราสามารถกลับมาเอาได้ เป็นอะไรที่โคตรดีนะครับนะ ก็สำหรับการสอนหาสไตล์การต่อสู้มีแค่นี้ทุกคน เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้า แต่พรุ่งนี้อาจจะไม่ลงคลิป วันอาทิตย์ด้วย น่าจะพักนะ เพราะตอนนี้ป่วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนทุกคน เจอใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย บ๊าย